ขออนุญาตถามถ้ามีเก้าอี้ให้เช่าไหมครับบางแสนมีเพียบเลยครับผม นู่นจะเป็นโซนเก้าอี้ให้เช่าเห็นไหม มีร่มมีเก้าอี้อันนี้เป็น free zone free zone เดี๋ยวมีอยู่แปดจุด ถ้าใครไม่อยากเช่าเก้าอี้ก็ มานั่งตรง free zone เอาเก้าอี้เอาอะไรมาเองถ้ามาราคาเก้าอี้ห้าสิบบาทต่อคนนะครับผม แต่เขาบางทีเขาจะในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะจัดเป็นเซตใหญ่ๆไว้บางคนมาสองคน มันจะมีชุดสี่ตัวที่ location มันดีอ่ะถ้าอยากนั่งชุดสี่ตัว ก็ต้องจ่ายแบบสี่ที่นะเขาไม่ได้แบ่งออกให้นะครับผมบางร้านนะบางร้านบางร้านเขาก็จะจัดให้ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเขา เขาจะ set location เท่ๆเขาจะเอาไว้ให้สำหรับ กลุ่มใหญ่ๆนะเห็นไหมช่วงใกล้ท้องทะเลเนี่ย แต่ว่าก็คือการกำหนดเขาคือตัวห้าสิบบาทนะครับผมได้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูโซนเก้าอี้นะ